จ่องคักเลยเนาะทองเนาะ
จักมันแก้มัน
แกมีเป็นล่ะตัวแรก
ผมมันนี่อะไรขี้เยอะกัน
สังเกตมันนั่นเลย
ผมนั่นคุณเลิกเติมเนาะตัวเนาะ โอ้ว่าจะอันแต่คุณถุงตื้นมาเลย
เหยียบลง ฮอตจะได้นักหน้าซ้ำ
ไม่ใช่คือ
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามและก็รับส้มยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องบ่าวเพชร มื้อนี้กะพาเดียวเดินทางขึ้นหาของอยู่ของกินพี่น้อง ไปกับทีมงาน4คนก็ขี่รถจักรคู่ละคันนะ ไม่ได้เอารถไถขึ้นช่วงนี้นะรถไถนี่ลำบากนะ ไปกะซุกเป็นซุกแต่ละบอนนะแต่รถจักรมันมีบอลลี่นะ ลำบากเติบทางกับพี่น้อง มีธรรมดานะ <laughs> นักเป่าก็พ่อนักเนาะ
นักเป่าเข้าซาเลย
โอ้ย เอาเหล้าแล้วพี่น้อง โอ้ <laughs> บิดแห้งอะไร สายลุยพี่น้อง ลุยเป็นลุย ตอนที่เอาขึ้นนี่ก็แดดนะมื้อนี้นะแดดล่มพี่น้อง เอาเฮ็ด เรียบร้อยแล้วขั้นหนึ่ง
ฮะคือไปโดนน้ำนี่มานี่น้ำน้อยเนี่ย
แต่ว่านะ
พาเดี๋ยวเดินทางฮอดที่พักแล้วล่ะเพื่อสิฮอดก็มีธรรมดานะ มาฮอดแล้วก็เดี๋ยวสิหาปั้นทุนก่อนปั้นทุนแล้วก็สิได้พาเดี๋ยวเดินทางออกหาของอยู่ของกินก่อน ยังไงเดี๋ยวออกไปหาของอยู่ของกินก่อน ทีมงานเขากะไปหายามแฮวยามกับดักนะสุพลเซอร์ไว้รอบก่อนนะ ไปไหมอยู่พี่น้อย หากก็ไปเลยนะ ดุดหลายพี่น้องเอ้ย เต็มหมดนะ แถวนี้นะ เต็มหมดเลยพี่น้อง โตน้อยนะ บ่มีใหญ่ปานใด ดุดโตมาเลย กระฮอกโดงแล้วอยู่ต่อหน้านี่นะ กระฮอกฮ้องปอกปอกปอกอยู่ ย่างดืบมาฟะนี่ ฝนกะจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมาแล้วนะ นี่ เริ่มลงมิดเลย โอ้ย แดดคักจับเจอนะ มาไปเบิ่งหมูคบหมากกะบกซะเนาะ กระฮอกเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย ກິນໝາກໄມ້ນະ ແຕ່ມາຮອດຍານທີ່ເປັນຕາຈອບໝູນະ. ເຫາະໂຕຂ້ອຍເວົ້ານະ ໂຕງເລີຍ. ຕໍ່ໜ້ານີ້ພັດກົກໝາກກະບົກ ຈະໄປຈອບບັກໝູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອດຕົ້ນໝາກກະບົກແລ້ວກໍມີດູດຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີກິນຊ້ຳນະ. ດຽວໄປເບິ່ງກົກອື່ນ. ເອົາກະຮອກເມື່ອກີ້ກໍດີເດ້. ຄວາຍນອນຂວາງທາງນີ້ແຫຼະ.
ປາດ ສູງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄມ່ໄດ້ດອກສ່ຳນີ້ນະ. ເມື່ອຍເລາະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເຈີເພິ່ນນະ ເມື່ອຍແຕ່ເລາະ ມີພົບເພິ່ນເລີຍນະ ພົບແຕ່ກະຮອກ ພົບກະຮອກກະບໍ່ໄດ້ຈັດຊ້ຳນະ. ຕະ ໝູກະທາງພີ້ນີ້ເຫັນຮອຍມັນໂຕດຽວນະ ຮອຍມີດຸດຊ້ຳ ຮອຍທີ່ອັນກະຈະຢູ່ນັ້ນນະ ຢູ່ແຄມບ່ອນພຸ້ນ ຮູ້ຈັກມີຮອຍເສື້ອ ສວນຫາຢູ່ແຄມບ່ອນພຸ້ນ ໜ້າຈະເຈີກໍບໍ່ຈັກແຫຼະ ເພາະວ່າສອງໂຕໂຕນັ້ນນະ. ດຽວວັນນີ້ກະຊິໄດ້ຫາເລາະເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມືດແລ້ວນະ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງເห็ນຫົນເພິ່ນເນາະ. ດຽວເມືອຮອດທີ່ພັກຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງນະ.
เดินทางฮอดที่พักแล้วละ มาฮอดที่พักกะจักแนวเลยดอก <laughs> แนวเริ่มมีข่าวดีอยู่บ่ ไทยไปยามแฮวนะ
ยำหนังมันเนี่ย
ฮะ
ท้องหวานเลย
ยำหนังแล้วมันเนี่ย
ถือแฮวแล้วบ่
โอ้ย 3,000 ต้นกว่า
แนวเลยพันต้น
ถือแฮวแล้ว
ถือแฮวละ
เออ
เออ
โอ้ ท่าอยู่ท่าตะเวนนี่
ท่าตะเวนนี่
เออ
อย่าไปหามเอาได้
โย มาเยอะมาพอดีว่ามีเพ มีแห้งคือไทยน้ำปอดได้
หมูใหญ่บ่
สองซอกปลาย
สองซอกปลาย
เออ
ถือแฮวได้
ถือแฮว
โอ้
ไทยน้ำปอดคือสามซอกเอาไปแล้ว
เอา
มีรอดเลยไทยปอด
คือสิได้ยำหนังอยู่ดอกเนาะ
เออ
เดี๋ยวเลยนึ่งข้าวก่อนบ่
เอาไปชุกแล้วเขาเอาขึ้นเทิงเลย
เออ
มึงว่ามันก็เลย
เมื่อยไปเลย หมูกะเห็นห้อยมันอยู่แคมป์บอนนี่ แต่คิดว่าอยู่พุ้นมีคนตอง คือสิปกเป๊กปกเป๊กอยู่ ไปเสียสมอย มีห้อย
ห้อยคนก็มีบ่
มีได้ ห้อยคนก็ได้
คน
มีเพิ่มมาอยู่
มีเพิ่มมาเลยนะ
เขากุ้มเขานี่
เออ อะไร ว้าวลิ้นหรือว้าวอลีมา
ว้าวอลีนี่ล่ะ
ถือแฮวละ
ถือแฮวละ
โอ้โห ว่างอัน 3-4 มื้อเนาะ กลับมื้อ
ว่าเลย 3-4 มื้อ
บ่ได้ 5 มื้อ เฮากลับมื้อนะ
5 มื้อ
ฮอดบ่
มื้อวันที่ 4
ที่ 4
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
7 มื้อนี้ก็
มื้อนี้วันที่ 8 4
8 4 มื้อหนึงเด้
5 คืนหมดแล้วกัน
โอ้ ไวเติบเนาะ
ประมาณมื้อสองมื้อแล้ว หมูน่ะ
เรียบร้อยละ หรือว่าดึงขะเหยาขะเหยาอยู่
บ่ เรียบร้อยละ
โอ้ บ่ แทะเบิ่งข้างในละ
แทะละสองซอก
สองซอกยาวเจ้านี่นะ
สองซอกยาวพอนี่เลย สองซอกคือ
แม่นเซาะคอยได้สามซอกผมจัก
หมูมีใหญ่นะ หมูนะ
หมูปลาเก่งบ่
หมูตัวยาวๆ อันนี้
ก็ตัวยาว เออ ตัวยาวแล้ว
หมู กระหำอยู่เต็มก้น
โอ้
หำมันจ้องนะเฮ้ย หำมันนะ
<laughs>
หำมันที่หำเขานี่
เอา ทีมงานมาแล้วนะ พยายามแฮวก็ได้ บ่าวทองสองลาง สมอยบอกบ่าวทองไปเย็บเลย
เฮาอยู่หมูแถวนั้นนะ
มันทันเย็บเนาะ
ทันเย็บ
เออ บ่าวต้นเฮ็ดลางเดียว เรียบร้อยเลย
ยกเอ็ดเสือทางมัน
แฮวสปริง
โย กกกระบก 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 เฮ็ดจุดทางมันเทียบมาตามที่กระบกเนี่ยไปจะห้อยหมุนหมุนอยู่ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอา ทีมงานเว้ามานแล้วนะ เดี๋ยวนั้นหา
กลางปะเฉย
ปันทุนจักหน่อยจัง
กินโม่มันไม่ได้ไปใช่ไหม
ย่างออกไปเบิ่งนะ ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำเลย สรุปแล้วก็มีแม่นตัวเดียวได้ ทีมงานจัดนะ มีอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวที่สองมีแน่ใจไปเลยนะ 50-50 ว่าสิพาเดียวไปนำเบิ่ง
ตัวที่หนึ่ง 50-50 ตัวที่สองเรียบร้อย
ตัวแรกบ่ 50-50 นะ
เออ ไปแล้ว
ตัวทำอิฐนะ 50-50 ออเดอร์บอลแล้วก็แม่นใส่โลด จัดโลด แต่ตัวที่สองนะ ไปนี่มันเรียบร้อยค่าแฮวเลย
แม่เพิ่นเว้าในนี้ได้
ฮะ
กับแม่ผ่านเกตเว้านะ
เนี่ยเริ่ม
เออ มันได้ได้
เออ มีได้แล้ว เบี้ยวขึ้นอีกบัดนี้
กับเบี้ยวเมอ
เออ เบี้ยวเมอปลาโต
เดี๋ยวฮอดเก้าเม็ดสองตัวสามตัวละ
เออ มันสามตัวละ
เอามีมานกะทีมงานน่าจะมานนะ ดีไม่ดีคูณสองมื้อนี้นะ บ่าวเกด ซอยไวๆ ได้ บ่ต้นหึนอยู่ อย่าไปปะแล้วก็บ่ทอง
จะฮ้อนแล้วบ่
คือไปตำหลังโลด <laughs> มีจักทางแล้วเนาะ
ไปก็ไป จักเขาก็มีอยู่ เออ หลังนั่นแหละ
เอารถจักรไปโลดบ่ <laughs> มารอบก่อนค่อยเจอ ซ้ำสิเจอหมูนะ มารอบนี้บ่ต้นเจอ เพิ่นว่าออกไปนี่เจอฮอดสามโต หมูหลายกว่าสามอยู่ เห็นว่าเสื้อนั้นนะ ย่างไปเอาได้ ไปเอาหมูจักเคอจักไก่ซ้ำเลยเนาะ
โอ้ ฟ้าโดนนะ
ฟ้าห้วยโดน ห้วยโดนน้อยนะบ่ เออ
บ่เอาจักไปหมูเอา
<laughs> ส่วนเอารถจักรไปเอามีไปอีก เยยๆ เอาหมูกลางคืนพี่น้อง บ่ต้นเพิ่นเว้ามาตะเว้นผู้ ท่าตะเว้นผู้ ท่าทีมงาน ฝนก็ตกบัดนี้ เฮ็ดไปนำห้อยสกาดแล้วเนาะ ฝนตกนี่ อันนี้เสียใครแท้ บ่ต้นเพิ่นเห็นก็โตมาแล้ว
ขีดต่อขีดหมูแท้จริง เช็คหมูพวกนี้ ต่อขีดต่อขีดนี่นะ ยังกลับคืน กับมิดจิลี่ อยู่นี่ก็ออกกับเดี๋ยว
ก่อนสิไป เบิ่งห้อยตัวนี้ก่อน ย่านฝนลึบ
อันนี้นะแม่นรุดมา
ตกอยู่เลยแล้วนำไปทางนี้แค่นี้เนาะ เออ มันเห็นตัวนี้ นี่เป็นตัวมันแล่นอยู่
แล่นเนาะ ห้อยแล่น หมูเป็นฝูง ฝูงใหญ่เลย บ่ต้นมันเจอมื้อนี้นะ หมูหลายโต มีจักโตเลอเป็นโตเลอเลย
ด้านไกลพวกนี้ ด้านเกินๆ มีจัก
เลือดก็บ่เห็น จักแน่เลยตัวนี้นะ พลาดตัวนี้ก็ได้ มีเห็นฮอดห้อยเนาะ มีจักห้อยนำ
ยักษ์บอน
อย่าบอกว่าตอนมาก็หามลอดโพยนี่ โซลัดผู้ หลุมผู้โลด <laughs> เกลียวขนาดเนาะ ไก่เติบพี่น้องเอ้ย ยังอยู่บ่ แม่เขาเอาไปคืออันของอันนั้นแล้วนะ แฟตกะเมิดบัดนี้ เด้อ แม่นบ่ มันสีไหมอยู่บ่ โอ้ ตึงเลยเนาะ
หายากเลยจ้ะ
มาฮอดแล้วเนาะ
ตึงแล้วเนาะ
มดงามมันเริ่มอันนั้นแล้ว เริ่มตึกแล้ว
ซ้ำแล้วได้ก่อนนี่เลย ซ้ำนี้ละ
ซ้ำเดียวเนาะ ตัวนี้จะเขอะกว่าหน่อยนึงมันจะคือตึงๆ
โอ้ ยาว
เออ
ตามมือมันติด
โททีบเนาะ โบกแถวนี้เนาะ แสดงว่าถือแต่ก็มือเซอร์พุ้น เออโบกใหญ่มันอยู่นี่
นี่ทางมันเที่ยว
โบกติงเซอร์ให้ติ๊ก
เสื้อทางมันเนาะ
เขาเชื่ออยู่นี่กระเตี้ยมันอยู่แถวนี้นะเบิ่ง
กระเตียวเหล่ะ
เห็นตัวกลับมันนะ
ลอกเสื้อไหมนี่
ทุกคน ทำงานแล้วทำงานแล้ว
กับดักบ่ต้นทำงานเนาะ นี่
นี่ทำงานแล้ว กระเตียวเฮเลยเนาะเฮ้ย แม่มันขาบยำเลย
สองเสาะปลาย
แม่เยี่ยตรงกูเลยนี่แหละแค่นี้ถึงเกิน
เรียบร้อยแล้วเนาะ
กระเตี้ยมันอยู่แถวนี้กระเตี้ยมันอยู่
กระเตียวมันอยู่นี่
กระเตียวกับเฮล่ะ
รุดลงนี่เลย
เตียวกับดัก
อ้าวเฮ้ย
ก็ใหญ่เลยโบกมันนะ
แถวนี้กระเตียวมัน
อันนี้มันอยู่เสื้อซะ
อยู่พุ้ย
ดอนบ่
อยู่พี่มันได้มันขับตีนมันได้อยู่ขับตีนเลย
ยังขับอยู่ตีนคือเก้า
มันได้มันออกแล้ว
กับดักเฮ็ดเวท
ไหลมันเฮ
กับดักทำงานแล้ว
ได้
หาไหลกระเตียวกลับก่อน
เชียวเชฟหน่อย
กันทางทางนี้ ไปทางนี้
ตึกแล้วก็มันดื้อ
สอดไปจากถือนี่
มีชอดดอกนั่นนะ
แม่นบ่ แม่นไม่จาก ไม้เต้นี่
เงินเทวินะ
แล้ว ยังรุดมาปีนะที่เลิศนี่ แม่นนี่บอก โหดไป
จ่องคักเลยโน่ทองเนาะ
จักมันแก้มัน
แกมีเป็นล่ะตัวแรกเนาะ
มันจะบิดนะ
เฮ็ดนี่เนี่ย
พี่เด โอ้แมน ควายมีเห่าดอกปลาสะพันอันนี้
คนเฮาพ่อกับชื่อจังเลย ตกน้อง
จ่องคักฟันพี่เลย ต้องได้พื้นไปตามมันนั่นแหละ
เนี่ยดอกคนอะไรข้าวเด็ด
นี่ระวังมันดีดเลย
ดีขึ้นเลย
ถือขี้ดินเนาะถือขี้ตมเยอะค้างแล้วบัดนี้
ไหลน้ำเลย
จงมันจ่อง
อยู่บนมันนอนผู้บอกกระตี
ยังหากระเตียวไปเห็นอยู่
เต้ง เห็นเลย
กิ้วไปหลายเติบเนาะ
ถือว่า มาแต่เว้นะ
มันตีนแล้วเหรอ ลองมาดู
แม่ว่า
บาเกต
ฮะ
สามซอก ได้บ่สามซอกแบบมึงดู
ได้บ่ได้บ่
ไปว่าเอาเพื่อนนั่นละมานี่ข้าต้นเห็ดคือเก้า
เห็นคือเก้า
คุมมันนี่อะไรขี้เยอะกัน
ขังเกตมันนั่นเลย
คุมนั่นคุดเลิกเติบเนาะตัวเนาะ โอ้ว่าจะสิอันเป็นคุดคุมตื้นไปเลย
เหยียบลง ຢຽບລົງຢູ່ໃນຂຸມແລ້ວເນາະ ຄິດວ່າມັນດຸດໜີ.
ເອົາຕົວນີ້ເອົາໄປເສີຢູ່ພຸ້ນ ມື້ອື່ນນະ ເສີຈະເວົ້ານະເຮີ້ຍ.
ຫາມມື້ນີ້ກໍຢ້ານທ່ຽງຄືນພຸ້ນແມ່ນຈັກ.
ມັນຈະບີ
ມັນຄືມານີ້
ເປັນຢູ່ຫາມມື້ບັດນີ້. ຊ່ວງນີ້ບ່າວທອງບໍ່ໄດ້ໄປຫາຜູ້ສາວ ເພິ່ນມີແຕ່ໄປຫຼິ້ນເມືອງ ຄືຊິແຫ້ງຢູ່ດອກຊ່ວງນີ້.
ໄປເລື້ອຍໄປ 5 ໂມງແຫ້ງແລ້ວ.
ສິລະຜາອີກດົງໜຶ່ງພຸ້ນເນາະ.
ເອີ ເອົາເດີ ໄປເດີ.
ເອີ ຂຶ້ນຮອດລົດຈັກລະ ຍໍໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເນາະ. ໜັກໜາໄດ໋. ລັດດົງລັດເຫຼົ່າ ຕົ້ນທາງ ທາງໄປກ່ອນ. ເອົາ ຄ່ອຍ ຮອດຊະເດ້ ໜັກໜາຊ້ຳ.
ເອີ ນີ້ຄືປໍປ້ານີ້ແຫຼະ.
ໄກ່ເດ້ ຈັບເລີຍ ຈັບເລີຍ. ອີກົ້ນອັນຜູ້ຖາງທາງປັບໆແລ້ວເນາະ ຜູ້ຫາມກໍໄດ້.
ຫາມຍ່າງໄວເນາະ
ຍ່າງໄວຂະໜາດໂລດ. <laughs> ຊຶ່ງສະພັກກ່ອນ ກັກສອງບັດນີ້ ຖາງທາງໄປນຳ ທາງກໍຫອມໆ. ເອົາ ເປັນບໍ່ເກດກັບບໍ່ຕົ້ນບັດນີ້. ລ້າງນ້ຳລະ ລ້າງຂີ້ຕົມອອກກ່ອນເນາະ. ມາຮອດນ້ຳລະ ລ້າງໃຫ້ເກັ່ງໆກ່ອນໄປຈີ່ສະບາຍ.
ໄດ້ເວີຍ
ບໍ່ເກດ ເທີເລີເທີເປັນລະ ແຕ່ລະຄົນນະ ເພື່ອຊິຮອດ ເຄີຍຈະຮອດບ່ອນແລ້ວນີ້ກະ. ຈົນໄດ້ນັ່ງລົງ. ພິລຶກເພື່ອຊິຮອດ ປາດໂທ້ ຮ້ອຍໝົດ ເພື່ອຊິຮອດ ໄມ່ທຳມະດາ. ເມື່ອຍຂະໜາດ ເຂົ້າແລງກໍທັນໄດ້ພາດຽວກິນຊ້ຳ.
ປີນີ້ນະເມື່ອຍຈິເລີຍ.
ໂຕ ກັບເຈັບຄໍແດ່ ມື້ຈະຂຶ້ນມານີ້ນະ ເຈັບຄໍ ສອງຈິດສອງໃຈຢູ່ວ່າຈະຂຶ້ນມາບໍ່ ມີຈະຂຶ້ນບໍ່ນະ ກັບອັນມີເວະແດ່ຢູ່ບ້ານນະ ແຕ່ພໍດີວ່າເວະກະມີຄົນໄປແທນນະ ມີຄົນໄປແທນ ແລ້ວກະ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຂຶ້ນມາ. ຂຶ້ນມາກະທີມງານຈັດໝານເລີຍ ຖືແຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດຽວມີແຕ່ພັກຜ່ອນຈັກໜ້ອຍກະຊິໄດ້ຫາໂຄເນີກ່ອນ ແຕ່ຊິຖ່າຍຕໍ່ໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນລະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງສ່ຳນີ້ກ່ອນ.